เมื่อเด็กกระโปรงสองคนเนี้ยแกล้งทำศพปลอมมาวางไว้แกล้งคนกลางถนนแล้วมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนจนได้ ก็สวัสดีวัยรุ่นวัยเรียนวัยชราและก็เด็กสกปรกทุกคนกันด้วยครับวันนี้ก็จะมาสปอยบวกสรุปหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Confession เปิดมาที่ฉากแรกก็จะมีตัวละคร2ตัวที่ให้เรารู้จักนั่นก็คือเด็ก2คนนี้นั่นเองคนหนึ่งเนี่ยแซมเดี๋ยวจะเรียกว่าพระเอกกับอีกคนหนึ่งเนี่ยเจคอบเดี๋ยวจะเรียกว่าไอ้หยิกแล้วกันเพราะว่าผมมันหยิกนิดนึงไงก็คือไอ้พระเอกกับพี่หยิกเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันเลยทั้งคู่เนี่ยกำลังปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปเรียนซึ่งทางที่ปั่นผ่านนะก็เป็นทางแบบสวนทางไร่มีหุ่นไล่กาและดูเหมือนว่าไอ้เจ้าของสวนที่กำลังขับรถไถอยู่เนี่ยก็จะไม่ชอบให้ใครให้เด็กกระโปรงสองคนเนี่ยมาขี่จักรยานผ่านสวนเขาได้พอเห็นพระเอกกับพี่หยิกเนี่ยจะขับจักรยานผ่านอ่ะมันก็เลยด่าไปเลยตามภาษาคนแก่ห่วงสวนห่วงไร่อ่ะแล้วหนังก็ตัดภาพไปตอนที่พระเอกกับพี่หยิกเนี่ยอยู่ห้องเรียนแล้วดูเหมือนสองคนเนี่ยจะเรียนห้องเดียวกันด้วยเป็นเพื่อนรักกันเลยแล้ววันนี้โรงเรียนเนี่ยก็สอนเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับเรื่องการสารภาพบาปว่าแบบเราทำผิดอะไรมาน่ะเรามีความลับกับคนอื่นได้แต่ก็ต้องมาสารภาพบาปนะห้ามมีความลับกับพระเจ้าเพราะเราทำอะไรผิดไปอ่ะพระเจ้าก็มักจะรู้อยู่แล้วแหละก็ไม่มีอะไรโรงเรียนมาสอนเรื่องการสารภาพบาปแค่นั้นแหละซึ่งพระเอกพอได้ยินเนี่ยก็จริงจังเลยก็คือดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยจะเชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องนี้ด้วยต่างจากไอ้เพื่อนพระเอกหรือว่าพี่หยิกที่ดูไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่และยังถามคนที่มาสอนอีกประมาณว่าเอ้าเกิดกูทำอะไรผิดมาแล้วไปสารภาพบาปกับบาทหลวงเนี่ยบาทหลวงเข้าไปฟ้องพ่อแม่กูดิบาทหลวงก็เลยตอบไปว่าไม่หรอกบาทหลวงสัญญาว่าจะไม่บอกใครหรอกเสร็จแล้วพอเลิกเรียนน่ะไอ้พี่หยิกกับพระเอกเนี่ยก็ขี่จักรยานกลับบ้านด้วยกัน2คนพร้อมกันเหมือนเดิมแต่คราวนี้ในระหว่างทางกลับเนี่ยไอ้พี่หยิกแม่งเสือกทะเลนซะงั้นก็คือแวะลุยเข้าไปในไร่ข้าวโพดของไอ้ลุงที่ชอบด่าซะงั้นเลยซึ่งก็ทำให้พระเอกเนี่ยจำใจต้องเข้าไปเป็นเพื่อนมันด้วยและแน่นอนว่าเข้าไปในไร่ข้าวโพดที่มันทั้งรกทั้งเป็นป่าขนาดนั้นนะก็ต้องเจอกับโปเกมอนสิสิ่งที่พวกพระเอกเจอเนี่ยก็คือซากกระต่ายที่น่าจะถูกรถทรัคเหยียบตายนั่นเองพระเอกที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยสงสารแล้วก็เอาซากกระต่ายกลับมาด้วยก็คงจะเอาไปฝังให้นั่นแหละเสร็จแล้วเนี่ยพระเอกกับพี่หยิกก็ยังไม่กลับบ้านนะยังนั่งเล่นนอนเล่นกันต่อในป่าตามประสาเด็กซึ่งก็ได้มีจังหวะที่พระเอกกับพี่หยิกเนี่ยนอนมองตากันอย่างกับรู้ใจแล้วก็ตัดภาพไปที่วันต่อมาหลังจากที่เพิ่งจะเลิกเรียนเนี่ยก็ได้มีรถไถเนี่ยขับผ่านไอพี่หยิกที่เห็นแบบนั้นนะก็เลยเกิดไอเดียว่าไอสัตว์ลุงคนขับรถไถเนี่ยแม่งชอบด่าพวกกูครั้งนี้ก่อนระหว่างทางกลับบ้านนะไอพี่หยิกก็เลยจะเอาหุ่นไล่กาเนี่ยมาวางกลางถนนให้เหมือนเป็นศพปลอมอ่ะพอไอลุงขับรถไถเนี่ยที่ต้องขับผ่านมาทางเนี้ยเห็นศพเนี่ยจะได้ตกใจและแน่นอนว่าพระเอกกับพี่หยิกก็ช่วยกันลากหุ่นไล่กามาวางไว้กลางถนนตามแผนแต่ถ้าว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยไอรถไถไม่ได้ขับผ่านทางนี้มันเลี้ยวไปทางอื่นซะงั้นแต่ว่าก็ดันมีรถใครก็ไม่รู้เนี่ยขับมาเห็นศพไอ้นี่แหละแล้วก็ตกใจหักเข้าชนต้นไม้ซึ่งผู้หญิงบนรถเนี่ยสภาพก็ดูไม่ได้ราวกับว่า HP กำลังจะหมดพระเอกกับพี่หยิกที่เป็นสาเหตุให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นก็ไม่ได้เข้าไปช่วยหรือโทรให้เรียกคนให้มาช่วยแต่อย่างใดแต่มันตกใจไงพี่หยิกก็เลยพาพระเอกเนี่ยแก้ปัญหาด้วยการทำลายหลักฐานก่อนเอาหุ่นไล่กาที่เหมือนเป็นศพปลอมเนี่ยไปโยนทิ้งลงหน้าผาก่อนพระเอกหน้าตาตอนนี้ก็ดูกลัวความผิดชิบหายแต่พี่จิกก็ได้บอกไว้ว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นแค่อุบัติเหตุก็ไอ้ผู้หญิงคนนั้นขับรถมาแล้วก็ตกใจรถชนเองและในคืนนั้นเองที่พระเอกเนี่ยกลับบ้านไปนอนน่ะมันก็ได้มีข่าวออกเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถชนนี้ด้วยนะพระเอกก็นอนแทบไม่หลับรู้สึกผิดชิบหายแล้วพระเอกเนี่ยก็ยังฝันร้ายด้วยนะว่าตัวเองเนี่ยจะไปสารภาพบาปที่โบสถ์แต่ก็ดันเจอผีผู้หญิงคนนั้นที่เกิดอุบัติเหตุเพราะพระเอกเนี่ยแต่แล้วพระเอกก็สะดุ้งตื่นแล้วก็ไปเรียนวันต่อมา วันนี้พระเอกเนี่ยมาเรียนแบบซึมชิบหายเลยซึ่งก็ทำให้พี่หยิกเนี่ยสังเกตเห็นนะว่าพระเอกแม่งซึมพี่หยิกก็เลยจะนัดพระเอกนะให้มาคุยเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นพวกเขาก็นัดกันว่าเดี๋ยวกินข้าวเย็นเสร็จเนี่ยค่อยออกมาคุยกันพระเอกก็กลับไปกินข้าวเย็นกับครอบครัวที่บ้านซึ่งในระหว่างที่กำลังนั่งแดกอาหารกันอยู่เนี่ยไอพ่อพระเอกเนี่ยก็ได้พูดถึงคุณลุงชาวไร่ว่าคุณลุงชาวไร่เนี่ยกำลังถามหาอยู่ว่าหุ่นไล่กาแม่งหายไปไหนก็ไม่รู้พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็หน้าเปลี่ยนสีเลยชิบหายแล้วก็หุ่นไล่กาที่กลัวไปทำศพปลอมแล้วก็เป็นเหตุให้คนตายนะสรุปพระเอกกูเครียดเข้าไปใหญ่อีกหลังจากที่กินข้าวกับครอบครัวเสร็จเนี่ยพระเอกก็ต้องไปหาพี่หยิกตามนัดพวกเขาเนี่ยก็นัดคุยกันในป่าอีกละครั้งนี้พี่หยิกเนี่ยก็มาบอกให้พระเอกเนี่ยไม่ต้องกังวลอย่าเครียดไม่มีใครรู้หรอกนั่นมันอุบัติเหตุแต่ว่าพระเอกก็อดใจรู้สึกผิดไม่ได้พระเอกเนี่ยอยากสารภาพบาปกับบาทหลวงตามที่ได้เรียนมาซึ่งไอพี่หญิงเนี่ยก็เริ่มของขึ้นแล้วไอห่าถ้ามึงไปบอกบาทหลวงอะบาทหลวงก็เอาไปแจ้งตำรวจกูก็ติดคุกกับมึงอะดิไอพระเอกก็เถียงกลับอีกเอ้าเฮียแต่กูรู้สึกไม่สบายใจเลยนะเว้ยเถียงกันไปเถียงกันมาผลักกันไปผลักกันมานะพระเอกแม่งผลักพี่หยิกตกเหวซะงั้นเลยสรุปหนังเรื่องนี้พระเอกกู2คิวละแล้ววันที่จะต้องสารภาพบาปเนี่ยก็มาถึงละแต่ทว่าพออยู่ต่อหน้าบาทหลวงเนี่ยพระเอกก็ตัวสั่นมีพิรุธชิบหายว่าต้องทำความผิดร้ายแรงมาแน่นอนแต่ว่าสุดท้ายแล้วพระเอกก็เลือกที่จะไม่บอกไม่สารภาพความจริงกับหลวงพ่อแต่พูดเพียงแค่ว่าที่ผมรู้สึกผิดตัวสั่นมีพิรุธแบบนี้เพราะว่ากลัวเป็นเด็กดื้อไม่เชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็ชอบแกล้งคนอื่นแค่นี้สรุปแล้วก็คือพระเอกของเราเนี่ยเป็นเด็กเหี้ยนั่นเองสุดท้ายแล้วพระเอกก็เลือกที่จะเก็บความผิดที่ทำกับทุกคนไว้ที่ตัวคนเดียวก็คือไม่กล้าบอกใครและหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้เลยและหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนน IMDb ได้ไป 7.5 เต็ม 10 คะแนน